สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ ราศีกรกฎ แม่ธาตุน้ำ ดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะ ตลอดหนึ่งปีเต็ม ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงจังหวะ หนึ่งปีนะก็มีช่วงที่ เดินถอยหลัง นะพักองศานะคะ ตั้งแต่กันยายน เดินหน้าต่อไป ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงระยะเวลาถอยหลัง สี่ เดือนเป็นยังไงบ้างนะคะ กรกฎแม่ธาตุน้ำ ดาวพฤหัสก็คือดาวตัวแทนของอริปัญหาความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก ความเจ็บป่วย อุปสรรค การต่อสู้การแข่งขันสิ่งที่จะได้มา เหนื่อยนะ หรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ และเป็นดาวพฤหัสสุภะ ความรุ่งเรืองความสำเร็จเป้าหมาย การได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้ใหญ่ ความสุขุมรอบคอบ ความสุขสันติสุข ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง พฤหัส อริพฤหัสสุภะอยู่ในเรือนกรรมอาชีพ การกระทำบุรพกรรมกรรม การกระทำ นะหน้าที่ การงานนะคะ อาชีพ กรกฎ แม่ธาตุน้ำค่ะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะ มีผลประโยชน์ตอบแทนให้ค่ะ หรือตนเองถ้าอ่อนวัย จากอีกฝ่าย ก็ มี ผลประโยชน์ มีความคล่องตัว หาการเงินรายได้ มีหัวคิดการค้าค่ะ มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นการเริ่มต้น จะได้ งาน หรือตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ ผ่านร้อนหนาวมานะคะ ผ่านวันเวลา วันเวลาเยียวยาได้ทุกสิ่ง มีประสบการณ์นะ สิ่งที่ปรารถนาก็ลงตัวค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ประคับประคองสิ่งที่มีด้วยประสบการณ์ อืม งานอาชีพค่ะ พฤหัสอยู่กรรมอาชีพ พฤหัสสุภะ พฤหัสอริ สิ่งที่ได้มา งานรูทีนงานรับราชการงานประจำนี้อยู่ในระเบียบวินัยประเพณีนะคะ พฤหัสการงานอาชีพ ทำให้ได้ โดดเด่น ในวงสังคมเพื่อนฝูงใกล้ชิด เมื่อพฤหัสปรากฏเกิดปัญญาบริสุทธิ์ ให้คุณทางด้านศาสนาวิชาความรู้นะคะ อยู่ในระเบียบวินัย ได้ รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผู้ใหญ่ สนับสนุนรุ่งเรืองความก้าวหน้า ผู้ใฝ่รู้เรียนรู้อ่า เก่งวาสนาเฮงเลยค่ะ ครูบาอาจารย์อาชีพเป็นวิทยากรสมัยใหม่เป็นนักโภชนาการ ที่ลงทุน ด้วยสติปัญญา มีปัญญาแก้ไขปัญหาดีค่ะ รุ่งเรืองโดดเด่นค่ะ อันนี้ การเดินทางไกลๆเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมอันสดใสนะคะ เป็น ผู้ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ องค์กรห้างร้าน ร้านค้า มีแหล่งหลักทรัพย์ อสังหา ของตนเอง สามารถสร้างโรงเรือนโรงงานโรงเรียนใหญ่โต บริหารจัดการ เก่งวาสนาเฮงเป็นคนสุขุมรอบคอบทำงานใหญ่ งานเทคโนโลยี งานสื่อการค้าต่างประเทศทางไกล งานออนไลน์การค้า ได้รับ ยกย่อง ให้เป็นผู้ มีความสามารถนะคะ อันนี้ ถ้าได้ เข้าตามตรอกออกตามประเพณีแล้วก็ได้พบคู่ คู่ที่ เป็นคู่บุญบารมีนะคะ ชอบมันเพียรภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะ แรงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ อยู่บนทางของ ความยุติธรรมตรงไปตรงมานะคะ มีครอบครัวผูกพันกันมั่นคงหาการเงินลาภผลร่วมกันนะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ สำเร็จยิ่งใหญ่ค่ะ มีชื่อเสียง เป็นผู้นำมากกว่าที่จะเป็นลูกน้องใครค่ะ บุคลิกดีนะคะโดดเด่น มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมได้รับผิดชอบงานใหญ่เป็นหัวหน้าค่ะ ผู้มีความยุติธรรม อันนี้มีความมั่นคงของครอบครัว หลักแหล่งที่อยู่อาศัยการเงินรายได้และการงาน ก็ได้ พบกับความขยันหมั่นเพียรนะ ขยันทางด้านเครื่องจักรยนต์ เครื่องจักรยนต์กลไกสื่อวิทยุโทรทัศน์การสื่อสารงานอยู่เบื้องหลังสำเร็จนะคะ พฤหัส ธรรมะพฤหัส ที่มาอยู่สุภะต่างแดนต่างชาติต่างถิ่นเจ้านายผู้ใหญ่ได้รับความรักเมตตาสนับสนุนรุ่งเรืองกับงานอาชีพค่ะขยันต่อไปก็ได้พบกับความวิริยะอุตสาหะนะคะ มีผู้คนสนับสนุนผลักดันอยู่เบื้องหลังเรื่อยๆแล้วค่ะลงตัวแล้วด้วยความขยันหมั่นเพียร สุขภาพ แข็งแรงค่ะพระรานามัยอุดมสมบูรณ์อันนี้เข้าไปเกี่ยวข้องพระฤหัสอริก็คือเกี่ยวข้องกับความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก งานทางด้านสุขภาพดีนะคะ นักโภชนาการนักให้ คำแนะนำ การเรียนการสอนดี มั่นคงรุ่งเรืองผลตอบแทน สำเร็จค่ะมั่งคั่ง อ่าก็ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะกงล้อหมุนเวียนมานี่ก็ได้พบคู่เนื้อคู่แต่ก่อน เก่านะคะมาร่วมกัน นี่ตัวแทนดาวเสาร์ เสาร์ก็ไปอยู่ในเรือน การเดินทางยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำให้ได้พบเนื้อคู่นะคะ สิ่งที่ได้มาไม่ใช่เหตุบังเอิญนะแลกเปลี่ยนกันมาด้วยการงานอาชีพ หมุนไปด้วยกำมือก็มีรถลักทรัพย์บ้านที่ดิน โชคดีมาเยือนนะคะ เจอหลักแหล่งอสังหาที่ใดก็ซื้อ ตุนเอาไว้เพื่อเก็งกำไร กงล้อหมุนไปสุขทุกข์รวยจน เคยลำบากก็จะมีชีวิต ที่สบายมากยิ่งขึ้น โชคดีมาเยือนแล้ว ชีวิตเปลี่ยนค่ะ เมื่อได้พบคู่ จากการเดินทางไกลยกย้ายเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ได้มีการงาน อาชีพได้ลงทุนใหม่ๆการค้านะคะ มีหัวคิดก้าวหน้าได้ร่วมติดต่อขาย กับชาวต่างชาติต่างถิ่น ได้รับการสนับสนุนรุ่งเรืองเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมีหัวคิดก้าวหน้า ทำการค้าขาย ด้วยความนุ่มนวลเอาใจใส่ดูแลข้าวปลาอาหารค่ะเป็นผู้มีประสบการณ์อ่อนโยน เป็นคนรักเป็นคู่ เป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ค้าที่นำพา ให้ได้ร่วมการงานอาชีพ ร่วมกันมั่นคง อ่าต้องเดินทางค่ะ เดินทางไกลห่างไกลออกไปได้ดีค่ะ สิ่งที่คิดเอาไว้ในใจ ก็ ความ ห่างไกลจากครอบครัว ก็จะนำพาให้ได้พบกับความรุ่งเรืองนะคะ เลือดลมดีค่ะ ได้พบกับ ผู้รักทางไกลคนอยู่หนตำบลไกลค่ะ มาในรูปแบบของมิตรภาพ ทางไกล ได้รับการสนับสนุนส่งเสริม คู่บุญบารมีค่ะสรุปแล้วอ่านั่นแหละ เหมือนกันเลย รักกันและกันดูแลเอาใจใส่กันและกันรักครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง ที่เข้มแข็งกับการเดินทางโยกย้ายไปร่วมกันหมุนกงล้อมานะคะวัฏจักรการเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปก็ประคับประคองไป ทำงานไปด้วยเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยแล้วก็ดูแลเอาใจใส่กันและกันนะคะ อันนี้รู้ใจกันดีค่ะรู้อารมณ์ ของ ฉันและเธอค่ะ อันนี้ก็ สี่เดือนกับดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ก็มีเรื่องราวของ ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ สิ่งอื่นก็ห่างไกลออกไปไม่เกี่ยวข้องกับ ชาวกรกฎนะคะ ห่างไกลไปแล้วเอาหูไปนาเอาตาไปไร่มีความเป็น หัวหน้านักปกครอง ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำ มวลชนผู้คนค่ะ เรื่องห่างไกลไม่ใช่ เรื่องใกล้ตัวนะคะเรื่องใกล้ชิดก็คือ ตัวเราเองนะที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานอาชีพที่รับผิดชอบ กับผู้คนมวลชนดูแลกิจการงานด้วย การได้รับมอบหมาย ที่มุ่งมั่น ไปสู่ ความสำเร็จนะคะที่มั่นคงค่ะ อันนี้ก็ ให้ ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำนะคะ Transform Transformation ค่ะ การเปลี่ยนรูปค่ะการยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางนะหมุนมา การเดินทางไกล มีการปรับทัศนคติเข้าหาแม้จะแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติศาสนา Generation Gap ปรับตัวได้ความผันผวนปรวนแปรไปเมื่อปรับตัวได้ก็รอดแคล้วคลาดรอดภัยนะคะ เข้ากับคนทุกเพศทุกชาติทุกวัยทุกสถานที่และแวดล้อมค่ะปรับตัวเก่งนะคะเก่งวาสนาเฮงค่ะ พบคู่ก็ได้พบคู่คนต่างแดนคนต่างพื้นที่กันนะคะ กลมเกลียวปองดองนะไม่หลงทางค่ะ direction มีป้ายบอกทางแล้ว ชีวิตมีเป้าหมายมีความสุขระหว่างทางที่เดินไปค่ะ เป็นผู้นำทางชี้ทาง ให้กับคนอื่นด้วยค่ะด้วยความรู้ประสบการณ์ พระหัตถกรรมอาชีพนะเป็น ครูบาอาจารย์ที่ดีอ่ะใช่แล้วค่ะ Revelation กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ทำความดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ เทวดามาเป่าแตรส่งข่าวถึงเวลาแล้วที่ท่านได้ทำความดีเอาไว้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันชาติ หว่านพืชพันธุ์เมล็ดดีงามออกไปเติบโต ด้วย ความดีค่ะ สิ้นสุดการรอคอยได้แก้ไข ปัญหาจากอดีตถึงปัจจุบัน ไม่มีปัญหาอะไรค่ะมีแต่ความ สุขสงบ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะมีดวงตาเห็นธรรมชอบมั่นเพียรภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีศีลค่ะ ได้พบกับคู่ศีลคู่บุญบารมีค่ะ ใจตรงกันค่ะ คนใจดีใจบุญค่ะ